ผู้หญิงวัยใกล้หมดประจำเดือนอย่าชะล่าใจนะครับ ถ้ามีอาการแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอนครับ คนที่อยู่ช่วงอายุประมาณ 40-50 ปีนี่นะครับเรียกว่าวัยก่อนหมดประจำเดือนนะครับเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อนะครับเพราะร่างกายเนี่ยต้องการการดูแลใส่ใจเป็นพิเศษนะครับฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเพราะบางตัวเนี่ยจะลดลงมากเลยโดยเฉพาะเอสโตรเจนนะครับส่งผลให้การควบคุมร่างกายต่างๆเช่นการนอนอุณหภูมิอารมณ์ต่างๆเสียสมดุลไปร่างกายก็ส่งสัญญาณฟ้องออกมาหลายรูปแบบนะครับมีอะไรบ้างต้องฟังให้ดีครับ เริ่มต้นที่เรื่องของการนอนก่อนครับใครที่นอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ลึกกระสับกระส่ายตื่นมาตอนกลางคืนครับหรือตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นอาจจะเป็นผลเอสโตรเจนลดลงก็ได้นะครับหรืออาการต่อไปในกลุ่มของร้อนวูบวาบเหงื่อออกตอนกลางคืนรู้สึกว่าความร้อนพุ่งขึ้นหน้าหน้าแดงผิวร้อนเหมือนกับจะโกรธใครสักอย่างหรือแม้กระทั่งอาการของช่องคลอดแห้งมีกลิ่นไม่พึงประสงค์รู้สึกไม่มีความมั่นใจในตัวเองอารมณ์แปรปรวนเหวี่ยงง่ายซึมเศร้ารู้สึกไม่มั่นคงทางจิตใจเหมือนเป็นคนละคนรวมไปถึงบางคนมีอาการเรื่องของกระดูกพรุนด้วยนะครับอย่าคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมชาติต้องทนคุณไม่ต้องทนต่อไปนะครับเพราะการเหล่านี้เนี่ยปรับได้ด้วยสารสกัดอาหารเสริมที่มีจากธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นตังกุยโสมเกาหลีแดงดอกกุหลาบเซนติโฟเรียดอกดาเมียล่าและโอเมก้า7นะครับซึ่งสารสกัดพวกนี้นะครับตังกุยเป็นสมุนไพรธรรมชาติที่ดูแลร่างกายของคุณผู้หญิงบรรเทาเรื่องของอาการปวดประจำเดือนอยู่แล้วปรับสมดุลรอบเดือนที่มาไม่ปกตินะครับกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปที่มดลูกได้ดีขึ้นส่วนโสมเกาหลีนะครับฟื้นฟูพลังแก้เหนื่อยแก้อ่อนเพลียนะครับบรรเทาความเครียดสะสมลดอาการเหนื่อยล้าเรื้อรังที่คุณเป็นอยู่ชะลอชราต้านอนุมูลอิสระนะครับเพิ่มความต้องการอาจจะมีส่วนด้วยนะครับฟื้นความเป็นผู้หญิงได้นะครับกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทและสมองให้สดใสกระฉับกระเฉงได้นะครับส่วนดอกกุหลาบสายพันธุ์เซนติโฟเรียนี่นะครับจะปรับสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนอย่างอ่อนโยนนะครับฟื้นเสน่ห์รักของคุณผู้หญิงทำให้ช่องคลอดไม่แสบแห้งนะครับแล้วก็ลดอาการซึมเศร้าด้วยเพิ่มความมั่นใจด้วยความสมบูรณ์ของความเป็นสตรีเพศด้วยนะครับแล้วก็อีกสารสกัดหนึ่งคือดอกดาเมียนานะครับลดอาการเฉยชากระตุ้นอารมณ์ให้สดใสอีกตัวหนึ่งคือโอเมก้า7นะครับเติมความชุ่มชื้นจากภายในลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์จากความแห้งและเสียสมดุลของช่องคลอดของคุณสตรีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมาเติมความสาวครับเสริมเรื่องของสมดุลร่างกายตัวเองฟื้นฟูกลับมาให้เป็นธรรมชาติเหมือนกับวัยที่ยังไม่หมดประจำเดือนนะครับให้คุณกลับมามีความสุขอย่างปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จอยจัดโปรพิเศษให้เลยนะคะสำหรับคนที่เจอคลิปนี้เท่านั้นค่ะ SUNDRINA 1 กระปุกเอาไปเลยค่ะ ราคาเพียง 590 บาท และโปรสุดพิเศษ 2 กระปุก 990 บาท 1 กระปุกมี 40 เม็ดทานง่ายมากค่ะ ปรับสมดุลฮอร์โมนให้ดูสดใสสดชื่นตลอดเวลา จอยแนะนำว่าช่วงอาทิตย์แรกทาน 2 เม็ดต่อวันค่ะ ทานก่อนนอนนะคะ อาทิตย์ต่อมาทานเพียง 1 เม็ดต่อวันค่ะ โปรมีจำนวนจำกัดเฉพาะ 200 ท่านแรกเท่านั้น รีบกดตะกร้าเลยนะคะ โทร 021193299 add ไลน์ @นิสิต @nisit ค่ะ หรือสแกน QR code นะคะ รีบทักแชทหรือกดในตะกร้าได้เลยนะคะ